ยังดีกว่าประเทศพม่า
เลย ทำไมแล้วทำไมน้องต้องเหยียดด้วยประเทศแล้วไงมันก็ประเทศปะ
ไม่น้องน้องไม่ได้เหยียดใคร
เอ้ยก็ไม่ควรพูดเปล่าก็ดีกว่าประเทศไม่มีอะไรดีกว่าหรอก มันก็ปกติแหละ ประเทศก็คือประเทศไป
พี่ยังเหยียบประเทศไทยพี่ยังเหยียบประเทศตัวเองเลย
น้องไม่ได้เหยียดประเทศอะไรทั้งนั้น
มันก็คือประเทศปะ
มันออกมาจากปากน้องเอง
ใช่ครับน้อง
น้องไม่ได้พูด
เออโอเคไม่ได้พูดแต่ออกมาจากปากสวย
อะไรวะเนี่ย
แฟนตาสติกว่ะ
แฟนตาสติก พูดผิด
ครับผมพูดผิดครับ
ใช่ฮะ
ไฟฉายไม่มีวันหมดนะเนี่ย
หมด
ปั่นกันต่อไหม
ฮะ
เธอไม่ต้องกังวลอะไรรู้แค่
เอ ไป
มันปั่น
ว่ามันสุดท้าย
ปั่นไฟกันต่อไหม
มันปั่นไม่ได้ ถ้าถึงไม่เหยียบลงพื้นนี้ก็จะมีเสียง
วันเนี่ย
เออ
เอฟเฟกต์สมจริง
โอ้โห
พี่อีกคนหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
พี่ไม่ได้เข้าครับ
อ๋อ
พี่ยังไม่อยากเล่นครับ ได้เดี๋ยวพี่เล่นอาร์เซนอลตอนนี้
อ้วก เย็น
อีกแง่อีกแง่หนึ่งน้องน้องน้องก็ไม่ได้อยากว่านะ
จบเดี๋ยวพี่ไปเล่นด้วยก็ได้
น้องอยากพูดคำนี้แต่ พี่ป๊อตได้เปล่า
กวนตีนขมับแม่งวันเนี้ยกูจะได้ใส่เด็กกับเด็กละ
เฮ้ยออกสื่อนะเนี่ยออกสื่อพี่
ผมกวนมือฮะผมไม่ได้กวนตี
เดี๋ยวกูจะได้ใส่กับเด็กละวันเนี้ย กูไม่ไหวละ
ไม่ผมไม่ได้ใส่รองเท้า
ครับ
เรียกง่ายๆว่าผมคือเด็กเกรียนฮะ
ไม่
ไม่ใช่เกรียนครับเขาเรียกว่ากวนส้นตีนครับ
เย็นเย็นมันออกสื่อ
นี่ตรงสุดละอันนี้ตรงสุดละเขาเรียกว่ากวนส้นตีนครับ
อีกอีกไม่นานผมก็จะโดนอิสอิสจะมาจา
โดนตีนครับไม่ใช่โดนอิส
เดินเดินตีน ตีนขมำท้องแล้วก็ตกหน้าหน้าผาตาย
จะใจเย็น ใจเย็น เย็น
แล้วก็จะมีเดอะแบกมาแบก
พี่จะให้ได้นะตีนอ่ะ จริง
ไม่เด็ดเท่าห้องหนู
เฮ้ยเอาวะ
หนูปัญญาอ่อน
อืมอืมอืม
ฮัลโหลฮัลโหลลุงตู่เอ้ย
มีคำ มีคัมภีร์ออฟตัสแหละ
แวนออกตัด
มันมีคัมภีร์
เฮ้ยลองกูป๊อต
อืมท่องออฟตัสทั้งวันเลย ไม่เชื่อถามว่าเป็นไร
ฮะ
มันนั่งสมาธิแล้วมันก็พูดออฟตัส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  ทั้งวัน
สงสัยภาวนาอยากได้ออกตัด
บอกว่าเทพเจ้าของมันไม่รู้
ท่านเทพเจ้า
แม่งก็จี้กันทั้งห้องแล้วก็นั่งมันยาอ่อนโคตรี
ส่งส่งแว่นออกตัดมาให้ข้าท มันก็หล่นมาจากท้องฟ้าเข้าตาพอดีแล้วก็พูดออกคำว่า อีปิก เงียบเงียบ
ไม่ไม่เก็ต
ฮ่า
ไม่เก็ตมุก น้องก็ไม่เก็ตมุกตัวเองเหมือนกัน
อืมอืม เฮ้ยก็ไม่เก็ตมุกเหมือนกัน พูดดีกว่าพิมพ์ไหมเนี่ย
เนี่ย เอส ซีพี
อ่ะ
หมอหมอกาดำ
อ่ะฮะอะไรนะ
เอส ซี พี หมอกาดำ
ไป ไปกันต่อเนี่ย
เช็คเช็คเช็คเอ้ย เออเชล
พี่พี่
อะไรนะ
อืมว่า
ชื่อแมปอะเล็กใช่ไหม
ครับครับผมเดอะเล็ก
เรก
อ่ะ เอาไงต่อ
มันยังมัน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 อยู่ไหนมันยังไม่มาเลยอะ
แล้วไงต่อ
ไหนต่อ
เฮ้ย
จะอ้วก
คลิปน้องมันจำกัดแค่สิบนาทีเอง
ไปไปเติมดิไปเพิ่มดิ
เพิ่มยังไงอ่ะ
ก็ไม่รู้ไม่เคยท
อืม
อ้าว
อืม อืมโอเค ไม่พูดดีกว่า
ไปใช้เฉาะตา
ำ
น่ามาอะไรครับ
อย่างงี้
คาสเลตหรือทำอะไรครับ
น้อง
คักเศษก็
แล้วครับรู้ได้ไงอ่ะพี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย โห
มาแล้ว Survival ชนะ
โอ้สุดยอดแสดงว่าน้องต้องได้รางวัลแน่ๆ
ใช่ครับ สวัสดีครับ ไปไหนอ่ะ
เอามาหนึ่งล้านบาท งั้นทุกคนวิ่งไปไหนกัน
ไปไหนอะ มันนี่ดิ
นี่
โดดเดี่ยวเดียวได้
เรือ
มันนี่ดิ ไหนไปทางตันเพื่ออะไร
ตุ๊บ ไม่รู้ ได้รับหนึ่งร้อยพอยต์ ก็อีกห้าพอยต์
ปล่อยเลยเชิญ เธอคิดว่ามีความสุขที่
น้องควรจะลงหนึ่งคลิปหรือสองคลิปดีวันนี้
ห้าสิบคลิป
สอง ห้าสิบคลิปได้วิวเยอะ
ฮะ ห้าสิบคลิปก็ได้ได้ได้
อืมคลิปละ
มืด
ละหนึ่งวิ
นาทีอ่ะ คลิปละนาทีอ่ะ
ละหนึ่งวิ
คลิปละนาทีไปอะ
คลิปละหนึ่งวิ โผล่มาปุ๊บอะ ชะแล้วก็หาย
ร้อยคลิป ร้อยวิ
ร้อยคลิป มันเยอะเกินไป
เขาวิ่งไปไหนกันวะแล้วจะส่องไฟทำไมเนี่ย
เราต้องเอาหนึ่งล้านคลิป
แล้วก็ไม่ เบืองแบต ถือนี่ก็ได้
อืม ไอสัตว์ กวนตีน
ใครกวนครับ
ใช่น้อง อี
ฮะ อะไรคืออีฮี
สแกนอยู่ไหน
ใครใครมี Robux มั่งอ่ะ อะ
อ่ะ แค่หนึ่ง Robux อะ
มันมีอยู่สิบ
เหลือ
แล้วพี่คนมี Robux ไหมอ่ะ
พอดี
กา กา
ไป
กา
แสบตา
ทำไมไม่ตอบอ่ะ
ตอบอะไร อ่ะ
กี่โลบัก
มีกินเล็กอยู่มั้ง
อามอามมะม่วงมะม่วงก้อนใหญ่ คนนี้คุ้นๆนะ
ใช่ไง
มันคุ้นๆนะ ยิ้มหวานนะเนี่ย
ไฟฉายเขาเขาดำเกิน เขาอาจจะมองไม่เห็น
แป๊บนึงนะฮะท่านผู้ชม โอเคได้แล้วฮะ
โอเค
ไอ้นี่อะไรเนี่ย แขนตรงเนี้ยแขนข้างๆเขามีรูปคน หน้าตาเขาคุ้นมาก
ซีดไง
พี่ซีด
จากว่า
ไม่ น้องก็แต่พี่พีท
ซีดอะ
เลียวพีทอะ เออ ในคลิปนี้ก็ยังไม่เห็นเค้กนะฮะ พี่เก่งพี่เก่ง ไปเปิดไฟมันเสียตา
มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
โอเคเปิดประตู
อ่ะอย่า ไม่ใช่นี่หว่า
อะไรเสียงติดติด
E I E I O ตรงนั้นก็ฮีฮี
ไอคิดกันกัน
นี่ก็ฮีนี่ก็ฮี
ก็ฮีฮี ก็ฮีก็ฮี
<laughs>
เพลงนี้ตั้งแต่สมัยเด็กเลยคุ้นๆมาก โอเคคลิป คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะ
ฮะ นะฮะ
ครับ อ่ะ
นี่ประมาณนี้นะฮะ
แล้วหลังจากนี้
อ่ะ
ก็จะเล่นปกติ
ฮะ
เดี๋ยวคลิปต่อไปจะ
หลังจากนี้จะเล่นปกติ
บล็อกพีทฮะ
ฮะ
ต้องต้องไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย ทำไมหันไม่ได้วะ
แต่แต่